bên con tham đa sao hay sao na bờ đầy lâm luyi kề cặp cao, loan mì ngân thòng, lẻ nòng con ngàm bỏ ầu, lên ngua lên quay, hey, hay cả đầy tết em bưng phù sao, khăm leng có đầy tết nón gót mòn, yêu on the ground. bên con tham hay sao na bờ đầy cao, loan mì ngân con ngàm cũng bỏ ầu, lên ngua lên quay, hay yêu sao. ค้ามืดเล็งมาก,กไ็ได้แต่นอนกับมอนอยู่ออนเดอะกล่าว ไอเป็นผู้เบ้าชาวนาบ่มีเงินทองและเงินคำและทุกเมื่อที่ตื่นมาทำงานแทกแดดจนตัวดำมีเพียงรถใช้นาไปมาแทเศร้าจนหอดคำไอเป็นคนธรรมดาผู้สาวคนงามเลยบ่จำก็เพราะว่าเป็นแบบนี้น้องนางคนดีเลยบ่สนหรือโยอนไหวเหมันจนจะเลยบ่สนเนาะคนดีไอโบมีเงินทองมากองคือกันกับเศรษฐีแต่ว่าสิ่งที่